แล้ววันนี้ดูนี่นะขนาดสแกมเมอร์ว่าจะไม่พูดแล้วนะ
อืม
<coughs> คุณอัจฉริยะ เอามาแฉเละเทะหมดเลยชิบหายหมดเลยทั้งสำนักงานตำรวจใครบ้างใครบ้าง
ครับ
สอสอใครบ้างใครบ้างล่อกันชิบหายเลย
อืม
ดูเอาเลยครับ แล้วเขาถามผมดูรายการเขาถามว่าบอกได้ไหมอดีตนายกก็คือใครที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงนี้หมด
อา
รู้ไหมคุณอัจฉริยะพูดคำเดียวขึ้นมาก่อนใครเลย ไม่เกี่ยวกับท่านนะท่านทักษิณเลยไม่เกี่ยวกับตระกูลธีรวัฒน์ไม่เกี่ยวกับท่านทักษิณ
อืม ครับ
คุณอัจฉริยะเขาเรียกท่านทักษิณนะ
คือ อา
ท่านนายกทักษิณไม่เกี่ยว
อา
ชัดเจนเลยฮะงานนี้บอกเลย ก็ไอคนที่เข้าใจผิดก็มาจะโยนไอคนที่เฮี้ยได้ทำผิดเนี่ย
อา
ไอพวกนี้จะโยนไปที่นายกทักษิณ
อา
แต่จริงๆมันมีอดีตนายกก็บอกเร็วๆนี้กับใครล่ะ
ครับ
นายกเร็วๆเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ อัจฉริยะบอกแม่งตัวแสบ บิ๊กโจ๊กก็นั่งอยู่ก็บอกแล้วมันเนี่ยแม่งแสบถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยแม่งเฮี้ยเลยแหละ
<chuckles>
เออ
เออ ไม่ยอมเปิดชื่อเนาะ
ผมก็เลยบอกนี่แหละครับแล้วถนนที่อะไร ไอ้เส้นไอ้จันทบุรีอ่ะ
อืม
สร้างเข้าไปนั่นแหละยุคไหนนั่นแหละ คือเขาบอกว่าแล้ววันนี้ทั้งสวยอุ้ยทั้งสวยทั้งอะไรเต็มไปหมดทำไมผมโยกไปทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยไปกันใหญ่หมด
ครับ
โอ้ยพอบิ๊กโจ๊กออกมาสาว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 โอ้โหกี่หน่วยงานมันเนี่ยเงินสะพัด
อืม
ตั้งแต่สมัยผบ.ต่อศักดิ์นั่น จนมาถึงเนี่ย จนถึงผบ.ตายผบ.ผบ.ตายก็นั่งแบะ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  ทั้งมาทั้งแพ้ร้องฮีแบะฮีแบะอยู่เงี้ย ไม่คิดจะทำอะไร
คือคือ
แล้วไหนจะเรื่องเกี่ยวกับการขายทองเอ๊ะ
อืม
ในทุนคนขายทองเอ๊ะทำไมขายทองข้ามชาติกันอย่างนี้มันมีหลักฐานมันมีอะไรเอ๊ะทำไมมันขายกันเยอะแยะเป็นแสนล้านเนี่ยเอาหิ้วกระเป๋ามีภาพเข็นเงินเข็นทอง
ครับ
มันออกไปได้ยังไงอะชายแดนน่ะ
อืม
ไหนบอกว่าปิดปิดด่านปิดด่านแต่มันมีเล็ดลอดออกมาแล้วมันมีไอ้พวกจีนเทาจีนเหี้ยอะไรเนี่ย
ครับ
เห็นไหม แล้ววันนี้นะนายกมันจะมายังไงนายกจะอยู่กันได้ยังไงคนเป็นนายกก็พูดไม่อยู่กับร่องกับรอย
อา พี่ พี่พี่ชัดผม
วันหนึ่งพูดปากบอกไม่พูด ก็บอกว่าความชัดเจนวันนี้มันชัดเจนแล้ว และคนที่ยังอ่าไม่ลืมหูลืมตาไปโทษทักษิณชินวัตรไปโทษตระกูลชินวัตรมี มีเงื่อนงำในเขมรมีทองมีเงินมีอะไรขอโทษนะ
อืม
คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรไม่ทำของผิดกฎหมายหรอกครับ แล้วก็ไม่ได้เอาของอย่างนี้หรอกครับไม่เอาเทาๆเขาไม่ทำหรอกครับเขาบริสุทธิ์ เป็นไงล่ะครับจะโยนความผิดตอนสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา ที่มาอยู่ประเทศไทยโยนความผิดเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรโยนไปที่ทักษิณทำอะไรโยนไปที่ทักษิณ
อืม ครับ
แต่วันนี้มันบอกแล้วไงสิบเจ็ดปีมันก็ยังไม่สายบรรดาตัวเฮียเฮียตัวเฮีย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 ทั้งหลายเนี่ย
อืม
วันนี้ก็นอนไม่เป็นสุขละแม่งนอนกลนขอกคอตายแน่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  เพราะอะไรแม่งแฉออกมาทั้งนั้นนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอ่าสแกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นใน อะไรอะ คอลเซ็นเตอร์ สุดท้ายก็ข้าราชการเต็มไปหมดสีกากี
ครับ
นะรับส่วยพนันออนไลน์กันเนี่ยตอนนี้เอามาเปิดหมดไหนว่าจะเป็นอะไรอีกอะ
เออ
หวยอีก
<chuckles> เออ
ลอตเตอรี่อีกของทหารผ่านศึกแต่ทำให้คนที่แม่งไม่ผ่านศึกไอ้เหี้ยมีเงินเอาโหเดือนเดือนหลายล้านปีปีหลาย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 สิบล้าน
เออ เออ
งงฮะ
เออ
ก็โควต้าของคนพิการผมไปเห็นเคยถามคนพิการได้แค่นี้แหละค่ะขายพอประทังอยู่รอดแต่โควต้าคนนะพิการก็ยังอ่าคุณกันอย่างเงี้ยกันจอมพลังนี่พิการไหมแต่โอ้โหทำไมได้โควต้าเยอะ
เออ เออ
ตั้งสองแสนใบต่องวด
เออ
งงไหมฮะแล้วอีกหลายหลายคนนะ
ครับ
เอาเขาสิ
เออ นะครับ
ซึ่งบอกกันจริงๆครับเรื่องอย่างนี้ตั้งแต่อยู่มาได้สัมผัสมากับนายกรัฐมนตรีเนี่ย คนที่ชื่อนายกทักษิณชินวัตรไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ
อืม
เรื่องอบายมุขเรื่องพวกนี้ไม่เคยเกี่ยวข้องเรื่องสีเทาๆเรื่องที่กับทรยศ อ่าทรยศต่อชาติหรือแม้กระทั่งอ่าโกงกินประเภทนี้นะแต่นี่ทำกันหน้าสลอนนะแล้วก็ยืนอยู่ในสังคมกันยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ อืม
กูทำอะไรไม่อายฟ้าอายแผ่นดิน คนพิการมองหน้าตาบางคนไม่มีแขนเอ้ยไม่มีขานั่งอยู่
อืม
ได้โควต้ามาขายพอประมาณแค่นี้น้ำน้ำตาแทบร่วง แต่ไอ้คนที่
ครับ
ดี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 เลิศประเสริฐศรีนี่ได้ทีสองแสนใบ
เออ
เออเนี่ย
โควต้าพวกนี้นะคนพิการพวกทหารผ่านศึกนี้ก็มีปัญหานะพี่พี่พี่ชัย
แล้ว แล้วมันมาเกิดตอนนายกยุคเทาๆด้วยนะ เอ
<chuckles>
อ มาเกิดกันตอนนายกยุคเทาๆ
เออ ตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าไอ้พวกสแกมเมอร์พวกเนี้ยเตรียมเคลียร์กับอัจฉริยะแล้วนะอัจฉริยะบอกเอาไปเก็บไว้เถอะเออ
เอาใช่ ใช่
บอกว่า
ขอเคลียร์
เออ
อัจฉริยะบอกว่าไงรู้ไหม
เออ
มีสอสอ
เออ
ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีแต่เป็นสส
เออ
นะขอเคลียร์ อัจฉริยะตอบว่าเอาเก็บเงินทั้งหลายไว้ไว้ต่อสู้คดีในศาลเนี่ยไม่ต้องมาเคลียร์หรอก
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปปชเนี่ยส่งหลักฐานก็เตรียมตัวยึดทรัพย์
เออ เขาบอกพอแล้วครับเออจะให้ดูแลยังไงก็ว่าไปนะ
เออเออเขาชอบอย่างนี้นะคำพวกนี้นะ
เออนั่นหมายความว่าไงครับ หมายหมายความว่าจนมุมต่อหลักฐานหรือไง
โดนหมด
เออ
ก็แม่งทำกันมาตั้งนานเป็นขบวนการนั่นแหละ แล้ววันนี้เป็นไงล่ะครับ ความชิบหายมันไม่ได้เกิดก็เที่ยวไปโทษกันคนนู้นก็โทษทักษิณคนนู้นก็โทษตระกูลชินวัตร
อืม
โอ้อย่างงู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายเป็นไงฮะ สุดท้ายก็เนี่ยแหละ ชิบหายหมดเลยโดนหมดเลยเนี่ยทั้งข้าราชการข้าราชการที่อยู่ในมียศสีมียศมีฐา มีบรรดาศักดิ์โดนกันหมด
ครับ
แต่จะดูว่ามันจะเป็นไฟไหม้ฟางหรือเปล่าเพราะเห็นนายกรัฐมนตรีไทยคนนี้สุทินเอ้ยอนุทินนั่งไม่รู้ <laughs> เออไม่รู้ ใครจะยังไงกูก็ไม่รู้แดดสีทนได้
อ่า
อนุทินทนได้ไม่สนไม่จี้พอนักข่าวถามอะไรไม่เกี่ยวข้องกูเดินหนี
เออ
มันก็อย่างนี้แหละครับ
แล้ว เออแล้วล่าสุด
ผมก็ดูแล้วแม่งเป็นมึงมึงจะเป็นหาหอกอะไร
เออ พี่พี่ชัด
นายก
อ่าแล้วล่าสุดนะเรื่องเฉลยศึกบอกว่าจะไปพูดถึงเอออย่าไปว่าเขาเป็นเฉลยศึกเลยเอออย่าอย่าไปกระทบกระทั่งเขมรมันมากนะครับเออมันมันเหมือนพ่อเขาหรือเปล่านะครับ
อ่า ครับ
เออ
อืม
อย่าไปกล่าวร้ายป้ายสีเขาขนาดนั้นครับเดี๋ยวมันจะกระทบกระทั่งกันเขาบอกงั้นครับแหมปณีประนอมมาเจียวแต่ก่อนเนี่ยก่อนเป็นฝ่ายค้านผมเห็นบอกว่าจะลบอย่างเดียวจะยิงอย่างเดียวเลย
อืม อืม <coughs> ขนาดวันนี้จะแตกเขมรสักนิดยังไม่ได้พูดกระทบเลยนายกเรา
เออ
แถมยังหลุดออกมาอีกว่าเวลาใครใครบุกเขตเขมรมาบุกที่เราอย่างงู้นมาอยู่ที่เราเราบอกเราก็มีไปอยู่บุกบุกลุกที่เขมรด้วยโอ้โห
เออ
เอาใจฮุนเซนยังก็เป็นญาติ
<chuckles>
นะ
เออ
คราวก่อนไม่กล้าพูดถึงกัมพูชาพูดบอกกับคนฝั่งนู้น
เออ
แล้วแม้กระทั่งวันนี้บอกสแกมเมอร์อย่างนั้นสแกมเมอร์อย่างนี้ก็ตัดเน็ตตัดไฟแม่งเลยชายแดนน่ะ
ครับอืม
จะเก็บไว้ทำพ่อเหรอ
อืม
ไม่ทำอะไรเลย
ข้อมูลเขาก็หาให้แล้ว
หรือจะรออย่างเดียวว่าจะรอจะเปิดด่านเปิดด่านผมบอกให้เปิดด่านเข้ามาเมื่อไหร่ชิบหายเมื่อนั้นแล้วคนไทยอย่าออกไป ถ้าคนไทยออกไปก็บอกแล้วไงฮะความปลอดภัยมันไม่มี
ครับ
ทางภาคส่วนเขาก็บอกแล้วทางทหารเขาก็บอกแล้วเขาจะรอดูจนกว่ามีความปลอดภัยและจะรอดูกว่ามีความจริงใจ
อืม
มันไม่จำเป็นเลย
ก็ต้องบอกว่าบรรลัยละประเทศไทยตอนเนี้ย
อืม
เออต้องเรียกว่ายับ
วันนี้มันหนักนะ
เออ
ผมว่ามันหนักนะเพราะว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่ามาเป็นรัฐบาลที่ประชาชนเขาไม่ได้เลือกมาแต่ความอยากเป็นกระสันเฮี้ยนกระหือรือ
เออ
นะครับแล้วก็โดนประณามว่าเป็นคนขายชาติอีก นี่หมดแล้วเซ็นไปข้อตกลงนู้นข้อตกลงนี้
ครับ
เข้าข่ายคนเขาก็ประณามมันขายชาตินั่นแหละที่ดูในข่าวอะ
เออ
ไม่ต้องพูดถึงอะ
เออ
แม่งด่ากันไม่เลิก
ครับ
ไอ้สัตว์ด่ากันไม่เลิก
เออ
รับรองไม่ตระกูลชินวัตรหรือใครในชินวัตรหรือ อ่าคุณแพทองธารไปเซ็นแล้วรับรองแม่งด่ากันไม่เลิก
ครับ
โอ้โหแล้วต้องประท้วงต้องขับไล่ต้องประท้วงไม่เอาแร่ rare earth rare earth ไม่เอานะรับรองแม่งออกมาเห่าหอนกันอย่างนี้หมด
อ่า
แต่อนุทินเซ็นเฉยไม่รู้ไม่ชี้ มีผลประโยชน์มีอะไรแล้วเป็นหนังหน้าไฟเหมือนเป็นในหน้า
ครับ
เป็นเอเจนซี่ให้อเมริกาเพื่อจะเป็นในหน้าไปคุยกับอ่าเมียนมา
อืม
ในหน้าฮะเดี๋ยวนี้ประเทศไทยนายผู้นำประเทศไทยไม่แล้วครับรับสมอ้างมาจากอเมริกาทั้งนั้น ผมก็ถามอยู่ว่า เมื่อวานก็ยังพูดอยู่ว่า ทำไมไปเกี่ยวอะไรทำมาเกี่ยวอะไรแทรกแซงอะไรประเทศไทย
อืม
เสือกอะไรครับผมผมก็ไม่ได้ว่าจะไอ้นั่นไอ้นั่นนะแต่ผมบอกผมก็ไม่ได้เข้าข้างแต่บอกประเทศอเมริกาเขาไปประเทศอเมริกาดิลองไทยเข้าไปแบบนี้มั่งได้ไหมล่ะ
อืม
พอเขาเป็นประเทศมหาอำนาจรัสเซียเขาก็ออกมาเตือน ตกลงเราจะคบใครบ้างอะก็คบแม่งหมดแต่ทำยังไงอะ
ครับ
แต่วันนี้นายกเราไหนนั่นไปยิ้มย่องผ่องใสกับอเมริกาทำนู่นทำนี่แล้วแร่ rare earth เนี่ย มากที่สุดในโลกคือประเทศจีน
อืม
แต่วันนี้เราจับมือกับอเมริกาเพื่อมาเอาแร่ rare earth ในในอะไรในเมียนมาเป็นนายหน้าให้เขาดังที่เป็นข่าวนะ แล้วถามว่ามึงจะคบกันมึงจะทำน้ำหน้าทำได้ยังไง
<chuckles>
สแกมเมอร์ก็อีก